สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อจะพามาแนะนำวิธีการดูแลเบื้องต้นนะคะ ของห้องเครื่องรถยนต์ของเรา เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะ ด้านบนสุดตัวนี้จะเป็นข้อมูลการบำรุงรักษารถยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นโดยย่อมาจากสมุดคู่มือนั่นเอง ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลเลขเครื่องเลขตัวถังแบบรถแล้วก็เกียร์นะคะ ส่วนของเหลวนะคะ เราสามารถเติมเองได้เลยถ้าเกิดพร่องนะคะ อันแรกจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะคะ อยู่ในกระปุกเดียวกัน จะมีขีดบนกับขีดล่างบอกนะคะ แม็กกับมิน ตัวนี้ถ้าเกิดพร่องเราสามารถเติมเองได้เลยนะคะ ตัวถัดมาจะเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะคะ ที่เห็นสีเขียวๆดำๆนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นค่ะ จะมีขีดบนกับขีดล่างบอกนะคะ วิธีการเติมก็คืออย่าให้สูงกว่าขีดบน อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะคะ ของเหลวทั้งหมดใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นน้ำมัน power ค่ะอ่าน้ำมัน power ก็จะมีขีดบนกับขีดล่างบอกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่อ่ามีขีดบนขีดล่างบอกนะคะ เวลาเติมก็หมุนจากด้านบนแล้วก็เติมน้ำกลั่นได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นน้ำฉีดกระจกค่ะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ตัวนี้จะไม่มีขีดอ่าแต่ว่าเราสามารถมองเห็นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดพร่องเราก็เติมน้ำได้เลย ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ ครั้งแรกเราเอามาใช้ผ้าสะอาดเช็ดก่อนนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ดูปริมาณในครั้งที่สองนะคะ จะมีจุดบนกับจุดล่างเช่นเดียวกันนะคะ อย่าให้สูงกว่าจุดบน อย่าให้ต่ำกว่าจุดล่าง เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิมค่ะ ให้ดังแก๊กนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลเบื้องต้นของรถยนต์เราค่ะ